ครับสวัสดีครับมาพบกับช่องช่างยนต์สไตล์บ้านๆนะครับผม ในคลิปนี้ก็เดี๋ยวมาพามาเบิ่ง d-max on New นะผม เป็น เกี่ยวกับระบบเบรกเนาะ ผมก็ได้ถอดไล่เช็คพบระบบเบรกเนาะ ก็เห็นสภาพมันสิครับ สภาพน้ำมันน่ะ น้ำมันเพลา หลังเนี่ย นะครับ เยื่อมออกมาตรงนี้นะ สาเหตุที่มันเยื่อมแบบนี้ก็คือ ซีลนะครับ ซีลเพลาล้อเนี่ย ซีลล้อเนี่ยมันหัว อยู่นี่นะครับ อันนี้เดี๋ยวผมจะ ทำการถอด ตัวนี้ออกมานะครับถอดเพลา ออกมา เพื่อจะเปลี่ยนซีลนะครับ การที่เราเปลี่ยนซีลได้เราก็ต้องถอดตัวนี้ออกมาเนี่ยถอดตัวนี้แล้วก็ดึงเพลาออกมาเลยนะครับเพื่อจะเปลี่ยนซีล ด้านใน ก็เดี๋ยวมาเบิ่งขั้นตอนการเปลี่ยนซีลตัวนี้นะครับซีลหลัง ว่าจะเป็น เปลี่ยนยากก็เปลี่ยนบ่ยากนะครับผม เปลี่ยนของ d-max เนาะ ถ้าเป็นประเภทของ วีโก้เนาะเราก็ต้องเปลี่ยนใหม่เบิดเลย แต่ d-max นี่ ที่ผมเฮ็ดไปก็ เปลี่ยนแค่ซีลก็หายนะครับผม อันนี้ก็ได้ถอดเพลาออกมานะครับถอดเพลาไม่เรียบร้อยนี่เพลา สำรวจลูกปืนนะครับลูกปืนก็บ่แตกนะครับ ถ้าเป็นพวกวีโก้เนี่ยก็จะได้เปลี่ยนลูกปืนนะครับเปลี่ยน ตัวนี้นำ เพราะว่า มันแบบของวีโก้ถ้าเกิดมันซึมเนี่ย แสดงว่าลูกปืนมีการขยับ แล้วของ d-max เนี่ยมันที่อยู่ตรงนี้นะครับอยู่เพลา เนื่องจากซีลมันกันน้ำมันบอยู่ในออกมาหลายนะครับ จระบีก็เลยออกมา จระบีลูกปืนนะครับ จระบีก็เลยแบบมันมีน้ำแล้วก็ อาจจะมีน้ำมันออกมาเห็นมันเวลา น้ำมันก็สิดันจระบี ออกมา แล้วก็มาติดพวกพะบงพะเบรกนะครับ อันนี้ก็ซีลนะครับ ซีลกับตัวไปกี่ตังนะครับตัวไปถึงร้อยนะครับผม ก็จะบอกว่าของแท้เนาะ แท้เทียบหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ เกรดของไอ้ ราคาพวก อันนี้มันกับว่าคือกันเนาะ เกรดของราคาสินค้าเนี่ย มันอยู่ลักษณะนี้นะ ทีนี้เขาก็ ต่อเข้าไปนะครับ มันมีบาร์ของมันอยู่ มันจะมีบาร์ด้านในอยู่ ชนบาร์กับเป็นอันไซได้นะครับผม การแก้ไข เรื่องน้ำมันซึม นะครับ ของ d-max on New นะ ขับเคลื่อนล้อหลัง ประมาณนี้ครับผม ตัวเตี้ย อันนี้ก็สิได้จัดการเปลี่ยนซีลแล้วก็ เช็คน้ำมันนะครับ แล้วก็เปลี่ยนผ้าเบรกนะครับผ้าเบรกก็ได้เปลี่ยนออกคือกันนะครับผ้าเบรกเพราะว่าผ้าเบรกมันก็เหลือ หลายๆอยู่แต่ว่ามันถืกน้ำมันเนาะเราก็เอาความชัวร์ดีกว่า เพราะว่า มันก็แช่อยู่กับน้ำมันมาขนาดหนึ่งแล้วเนี่ยเห็นบ่ทั้งน้ำมันทั้งจระบีครับอยู่นำกัน อันนี้ก็ถือว่าจระบีหลายกว่า <laughs> น้ำมันเนาะ ผมก็บ่รู้กันว่าเขาเจ้าเพิ่งเปลี่ยนลูกปืนมาหรือเปล่าบ่แน่ใจนะครับ เพราะว่าลักษณะแบบเหมือนมีจระบีแบบคราบจระบีออกมาแบบนี้ อันนี้แค่สันนิษฐานซื่อๆนะครับผม เอาจัดการอัดซีลเข้าไป แล้วก็ประกอบเพลานะครับผม ใน การที่เราเปลี่ยนซีลก็ได้นะครับผม อ่ะนี่ใส่ซีลเรียบร้อยนะ ตอนผมใส่ผมก็ บ่ได้ให้เบิ่งนะเพราะว่าหยัง ผมก็แค่แบบค่อยๆดันเข้าไปค่อยๆเตาะเตาะเตาะตีตีเตาะเข้าไปนะ เอาก็ค่อยๆตีเข้าไป ตีเฝ้าแล้วมันจะพัง นะครับ ประมาณนี้แค่นั้นเองครับผม การใส่ซีลก็ได้ ประกอบเรียบร้อยนะครับ การที่แบบว่าซีลมันใหม่เนี่ยผมก็คิดว่านี่แหละ น้ำมันเนี่ยมันอาจจะขาดเนาะ <coughs> ก็เลยให้ซีลมันใหม่นะครับ ใหม่แล้วก็นี่ไงก็เลยเฮ็ดให้ น้ำมันเนี่ยมันซึมออกมาได้นะครับผม เรียบร้อยนะครับ ประกอบใส่เรียบร้อยนะครับ ก็ อันนี้ก็คือ ขันน็อตนะครับใส่สายเบรกแต่ว่าระบบเบรกเข้าสิได้ ไล่น้ำมันใหม่เพราะว่าเข้าต้องถอด ไอ้ แป๊บเบรกออกแป๊บน้ำมันเบรกออกเนาะ เข้ากับ เอาคีมล็อกหนีบสายออนไว้นะครับ เพื่อบ่ให้น้ำมันมันไหลออกทั้งระบบ ให้มันไหลแค่ส่วน อยู่เฟืองท้ายนี่นะครับผม ก็เปลี่ยนผ้าเบรกใหม่ นะ กรอบขึ้นเรียบร้อยนะ อันนี้ก็เท่ากับการเปลี่ยนซีลเนี่ยเขาก็ลงทุนประมาณเกือบ แต่ว่าค่าของก็แค่ ร้อยเดียวที่เสียไปเนาะ แล้วก็อาจจะได้เติมน้ำมันเฟืองท้ายนิดหน่อยนะครับ ผมได้ซองเมืองในมันเฟืองท้ายเนาะเขาซองเมืองในนี่ได้แต่ว่าดำเขาก็เติมเพิ่มได้เลยนะครับผม ส่วนน้ำมันเฟืองท้ายก็ได้ รวมๆแล้วก็บ่มีหยังครับผม ประกอบเรียบร้อย เสียค่าอะไร บ่ถึงร้อยนะครับ ค่าแรงก็ เอาตีไปแพงๆแล้วกันบ่เกิน500นะครับผม อันนี้คลิปนี้ก็จบไปประมาณนี้ครับผมถืกใจจังไดนะครับ กดยกโป้นะครับ กดติดตามนะครับสั่นกระดิ่งนำครับ เพื่อสิได้เป็นกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อไปนะครับ ในคลิปนี้ก็สวัสดีครับผม ขอบคุณครับที่เข้ามารับชมนะครับ